สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eye Leen Channel นะคะ วันนี้ไอก็พาน้องไอรีนมาสวนเฉลิมพระเกียรติค่ะ แต่วันนี้พิเศษตรง มีร้านมาขายปูนปลาสเตอร์ ภาพระบายสีนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีให้เช่าจักรยาน นี่ก็คือบรรยากาศรอบๆนะคะ แล้วก็มีร้านขายขนมปังปลาด้วยค่ะ มีร้านขายน้ำดื่ม นี่ค่ะบรรยากาศ น้องไอรีนก็เลือก
ไม่สลัดลูก
ภาพมินนี่เมาส์ใช่ไหม เลือกสีเองด้วยนะ ชอบสีชมพู ชอบสีแดงอะไรแบบนี้
อืม
จินตนาการของเด็กเราไม่ขัดค่ะ ไอก็จะปล่อยให้น้องไอรีนได้ระบายสี
อืม
ต่อไปเรื่อยๆนะคะ เราก็ถามแม่อันนี้จะเอาสีอะไรดี
สีเหลืองก็ได้ลูก
ตรงนี้เอาสีอะไร อะไรประมาณนี้ค่ะ เขาก็จะถามอยู่แบบนี้ค่ะ ระบายสีไปก็พูดอะไรไปไม่รู้เรื่องเหมือนกันค่ะ จุ่มแต่น้ำเนี่ย ไม่จุ่มสีสักที จุ่มน้ำแล้วก็ไประบาย <laughs> ก็มันไม่มีสีอะลูก หลังจากที่รอสีข้างในมันแห้ง ไอก็ให้น้องไอรีนระบาย อ่า แบ็คกราวด์เป็นสีเขียวไปนะคะ ดูค่ะ เขาก็ตั้งใจระบาย จะมีเลอะบ้างอะไรบ้าง ปล่อยเขาค่ะ จินตนาการของเด็ก หลังจากที่ทำมาตั้งแต่
อย่าโดนกระโปรงนะ
ฟ้าสว่าง ตอนนี้ฟ้าก็เริ่มมืดแล้วนะคะ
ระวังโดนกระโปรงลูก
แต่เขาก็ยังมีสปอตไลท์ส่องมา น้องไอรีนก็เริ่มเก็บรายละเอียด
ชูสองนิ้วหน่อย ชูสองนิ้วเร็ว
ให้ชูสองนิ้วก็
ชูสองนิ้วหน่อย
มองหน้านะคะ
ไอรีน ชูสองนิ้วหน่อย
สองนิ้วลูกสองนิ้ว
อีกข้างหนึ่งสิลูก
อ่า สองนิ้ว สองนิ้ว
พอละระบายต่อ
สามไปเลย สีเขียวก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องไปเติม
พอแล้วเดี๋ยวโดนถุงมือ
ระบายไปก็ไอไปนะคะ น้องติด หวัดจากเพื่อนที่ห้อง ก็ถ่ายคลิปไปก็จะมี บาง ที่ไอนะคะ ระบายไปก็มองพ่อไปนะคะ ว่าเมื่อไหร่พ่อจะวิ่งมาถึง รอบ สักที และแล้วก็มาถึง พอเห็นรถไอติม วางผูกกันทันทีเลยค่ะ สรุปไอก็ต้องนั่งเก็บรายละเอียด
ไอรีน
บอกไอรีนมันทำให้เสร็จลูก
ชูสองนิ้วหน่อย
ไม่
ชูสองนิ้วหน่อยเร็ว
เห็นรถไอติมค่ะ อาชูสองนิ้วเป็นกำลังใจให้แม่นะคะ <laughs> ไอก็นั่งเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆไปนะคะ อีกอย่างยุงก็เริ่มมาแล้วค่ะ เพราะ อยู่ใกล้น้ำด้วย ก็เลย
ยิ้มให้กล้องหน่อย
รีบๆทำให้เสร็จ จะได้ไป นั่งรอพ่อที่อื่นนะคะ เพราะข้างล่างค่อนข้างยุงค่ะ เห็นไอรีนตียุงหลายรอบแล้วค่ะ ก็เลย รีบทำให้เสร็จจะได้ไปนั่งดูปลาต่อนะคะ อีกแป๊บหนึ่งก็คงจะกลับแล้วค่ะ เพราะคนก็เริ่มทยอย ทยอยกลับกันแล้วค่ะ
สวยไหม สวยอ่ะ ตรงนี้ด้วยอ่ะ
จิ้มไปมันเปื้อนนั้นอะ ไอด้วย อ้าว นิ้วก็เปื้อนไปลูบหน้าต่ออีก มีความดูว่าตัวเองเปื้อนหรือเปล่า บนโต๊ะมันเปื้อนไหม เราก็จะเห็นรถผ่านไปผ่านมานะคะ เพราะว่าเขาเริ่มกลับกันแล้วค่ะ ส่วนป้าที่เขามาขายก็เริ่มทยอยเก็บ โต๊ะที่ไม่มีคนนั่งแล้วค่ะ ไอรีนก็ยัง ชิลๆ แต่ว่าเริ่มปัดยุงแล้ว เราก็ต้อง รีบเร่งแล้วค่ะ เดี๋ยวยุงจะกัด เดี๋ยวจะเป็นไข้เลือดออกนะคะ ก็ ฝาก พี่ๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกด ไลค์กดติดตาม แล้วก็มาคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ ติชมยังไงมาคอมเมนต์กันได้นะคะ ฝากกดติดตามกันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้อายแล้วก็น้องไอรีนด้วยนะคะ
ก็จบไปแล้วนะคะ ถ้าใครชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์แล้วกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้อายและก็น้องไอรีนได้ทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากให้อายกับน้องไอรีนทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เยอะๆกันเลยนะคะ ไหนยิ้มหวานสิ ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ย I love you เหรอ I love you.